วันนี้ผมมาทำลาบเหนือแบบ สูตรทางเหนือนะครับ เราก็สับเลือดสับสมุนไพรใส่ไปนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ ใส่รวมๆได้เลยครับผมก็จะใส่ตับใส่หนังนะครับหนังกำลังต้มอยู่นะครับ ครับ ซอยเป็นชิ้นๆสวยๆนะครับ อันนี้เราต้มหนังใส่ด้วยนะครับเราเราใส่หนังด้วยทางเหนืออาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบ เราก็มีผักกาดหินนะครับผักก้านจองครับแก้มแล้วก็ คนไทยเรียกใบเชื้อพูนะครับเอามาแก้มกับพริกชยินดาแดงครับเอามาแก้มให้มันเผ็ดๆแซ่บๆนะครับ นี่ครับหนังเราได้มาเราก็มาซอยบางคนก็เอาแต่เนื้อครับไปลาบนะครับแต่ผมอยากอยากกินผมก็เลยเอาใส่ด้วยนะครับจะมีพวกนี้นะครับอันนี้เราก็สับไปแล้วนะครับ สับก็เอาใส่ใส่เลือดด้วยนะครับทุกคนบางคนอาจยังไม่เคยกินนะครับ ลาบเหนียวเนี่ยผมก็ได้ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะครับลาบเหนียวเนี่ยเขาต้องเทสนะครับถ้าคนไหนอ่าไม่ผ่านนี่คือเอ่อเทกระมังแล้วไม่ผ่านนี่คือว่าไม่เหนียวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเทกระมังให้ดูครับ นี่ครับหันกล้องอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ อย่างนี้เหนียวแน่นอนครับ มาครับทุกคนวันนี้มากินอาหารแบบเมืองเมืองครับอาหารทางภาคเหนือนะครับวันนี้ นะครับอันนี้เลือดปรุงแต่งคั้นตะไคร้เรียบร้อยนะครับปรุงรสใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ นี่ผักเราก็มีหลายอย่างมี ตุ่นหมูตุ่นหมาด้วยครับถ้าคนไหนยังไม่เคยกิน ครับผักมีหลายขนาดมากเลยครับ ผักนางเลิศนะครับผักกันจองหอมผักชีหัวไชไคร้ครับ กินแกล้มกันไปครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับในไทยและต่างแดนครับนะครับที่ติดตามประสงค์นะครับวันนี้เราก็มาพากินอาหารทางเมืองเมืองนะครับลาบเหนือนะครับ แบบแซ่บๆนะครับ คนไหนยังไม่เคยกินก็ทดลองกินดูนะครับหรือว่าคนไหนไม่เคยกินเลยก็ ต้องขออภัยนะครับ ลาบแบบเหนียวๆนะครับลาบเหนียวเขาเรียกลาบเหนียวทางเหนือนะครับ นี่ครับผักเราก็เยอะครับ นี่ครับ จริงๆเขาไม่ใส่หนังผมใส่หนังไปครับ บางทีเขา ที่เขาใส่มีแต่เนื้อที่สับไปอย่างนี้ครับ อันนี้มีประโยชน์ครับใบตดหมูตดหมาครับ กลิ่นคล้ายๆผักขาแหละครับ ตับครับ นี่ผักกันจองครับทุกคน ผมก็ทำวิธีปรุงไปให้ดูบ้างแล้วนะครับ เข้าท่าครับ คำใหญ่ๆเลยครับคำนี้ คนไหนดูคลิปจบก็ไม่เคยทำอาจจะทำเป็นนะครับ ครับและที่เรามากินให้ดูครับกินโชว์เลยครับ วิธีการปรุงก็ คนไหนปรุงเป็นอาจจะคาวนะครับ ครับคาวเดียวหมดเพราะปรุงเป็น จริงๆทางเหนือเขาใส่ แค่เนื้อสับ ใส่เลือดวุ้นสับ แล้วก็ใบสมุนไพร ผักแพรว ซาซิมิเมืองไทยครับกินลาซ่าครับประกาศหินครับ อันนี้ยอดพริกครับ อันนี้เขาเรียกมะตูมแขก หอมครับกินแล้วหอม กินคือใบมะม่วงกะล่อนครับ กินคล้ายๆกันครับถ้าคนไหนเคยกินมะม่วงกะล่อน อันนี้มากินคู่ได้นะครับ หัวไชไคร้ สดครับ เลือดแป้งมาอย่างดีครับ แซ่บครับก็ฝากดูคลิปให้จบครับแล้วจะทำได้สำหรับคนไม่เคยทำนะครับ อร่อย ครับของแซ่บอยู่ที่คนชอบนะครับ ผมได้มาสดๆนะครับ สดครับผมไปดูร้านเขียงแล้วครับพอค่าตีห้า